สวัสดีครับ มื้อนี้เราก็ มาเบิ่ง ประเพณี การสร้างเจดีย์ทรายแล้วก็ ประเพณี ขนทรายเข้าวัด นะครับ ประเพณีขนทรายเข้าวัด แล้วก็ประเพณีสร้างเจดีย์นี่ มันเป็นประเพณีคู่กับ ประเพณีสงกรานต์ของประเทศไทยเนาะ ตั้งแต่ พ่อแต่แม่แต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็พาเฮ็ด ความเชื่อของ ประเพณี ขนทรายเข้าวัดแล้วก็ก่อเจดีย์ทรายนี่ คนรุ่นก่อนเพิ่นก็ มีความเชื่อว่า การที่เรามาวัดมาวา เราก็ย่างก็เดินมา เราบ่ได้ขี่รถขี่ลาคือสมัยนี้ ยามกลับออกไป ก็มักสิเหยียบเอาทรงเอาทราย เอาดินเอาดอน ติดเท้าติดหยังออกไปนำ ก็เปรียบเสมือนว่า เรา ไปเอาของวัดมา โดยบ่รู้ตัวเนาะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นบาปนะครับนะเอาของวัดออกมา ถ้า ประเพณีสงกรานต์ทุกปีก็สิมีการก่อเจดีย์ทรายแล้วก็ขนทรายเข้าวัด สิเป็นของคู่กัน คนสมัยเก่า เพิ่นเชื่อว่า การขนทรายเข้าวัด เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ แล้วก็ การก่อเจดีย์ทราย ผู้ใดก่อเจดีย์ทรายได้งาม เกิดชาติหน้า ก็สิหน้าตางามคือก่อเจดีย์ทรายนี่ล่ะ ถ้าผู้ใดก่อเจดีย์ทรายบ่งาม ก็สิหน้าตาคือฝีมือก่อเจดีย์ทราย อันนี้เนาะประเพณีนี่เพิ่นมีความเชื่อว่าจั่งซั้น ข้อต่อมาเนาะ การขนทรายเข้าวัด มันเป็น บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ เพราะคนสมัยเก่า บ้านเรา เขาก็เลยแบบมีประเพณีขนทรายเข้าวัด ก่อเจดีย์ทรายควบคู่กัน เพราะเฮาเอาดินเอาดอนออกไปแล้ว เฮาเอากลับคืนมาให้วัด
ค่ะมื้อนี้เป็นวันสงกรานต์ วันไหลของวัดน้ำคอกเก่า เพิ่นมาก่อเจดีย์
มีการ
ทรายสงกรานต์
ก่อเจดีย์ทราย มีรางวัลให้ ผู้ใดชนะ
เจดีย์ทราย
ได้ที่หนึ่ง รางวัล
ที่เพิ่น
500 บาท
ของวัดน้ำคอก
เด้ บ่ธรรมดา
สวยงาม